พบกันเช่นเคยครับสำหรับคอลัมน์ขับแล้วคุยของนักเลงรถกระบะนะครับรถคันนี้นะครับ MG HS จะอยู่ในนักเลงรถกระบะฉบับที่ 364 ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 นะครับ MG HS เนี่ยนะครับจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่เข้ามาแทนที่ MG GS รูปร่างหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับจากที่เคยเป็นกระจังรีบๆนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นหน้ากระจัง หลายเหลี่ยมนะฮะนี่จะดูเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูก็ใช่นะฮะจะเป็นหกเหลี่ยมเล็กน้อย ก็ได้นะครับครีบหน้ากระจังจะเป็น 3 dimension นะฮะจะเป็น3มิติไฟหน้าครับเป็น Bi LED projector นะครับ รุ่นนี้ไม่มี น้ำล้างโคมนะครับ ตัวเลนส์จะเป็นออกสี่เหลี่ยมมนมุมนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะฮะอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยว นะฮะจะเป็นแบบ sequence ไฟตัดหมอกที่จัดมาให้ยังเป็นแค่ฮาโลเจน นะครับ ไฟตัดหมอกแค่ฮาโลเจนตัวรถจะมี ระบบกล้อง 360 องศารอบคันมาดูด้านข้างครับขนาดโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับของ Compact Crossover SUV นะฮะขนาดใกล้เคียงกับรุ่นเดิมในด้านข้างนะฮะรูปลักษณ์ด้านข้างเส้นสายจะต่างจากตัว GS พอสมควรเป็นคนละทรงกันเลยนะฮะตัวนั้นออกเหลี่ยมแล้วก็ ใน GS เนี่ยด้านท้ายจะรู้สึกว่าท้ายจะโด่งๆเล็กน้อยนะฮะตัวนี้จะออกทางบนกลมมากขึ้นนะครับด้านท้าย แนวจะคล้ายๆ เยอรมันไกลๆนะครับออกทางยุโรปนะครับในเรื่องของบังโคลนยังทรงเดิมนะฮะเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็มี ขอบคิ้วนะฮะสีดำอยู่ด้านในนะครับ จะต่อเชื่อมกับ ตัว ชายประตูนะฮะซึ่งทำเป็นสเกิร์ตยาวตลอดนะครับประตู สองบานนะฮะกว้างขวางใหญ่โตครับเข้าออกสะดวก สิ่งที่หรูหรากว่า GS นะครับ ก็คือ หลังคา Panoramic Sunroof จะเป็นหลังคากระจกยาวตลอดนะครับกระจกสองตอนยาวตลอด จะเป็นซันรูฟตอนหน้าที่ยกขึ้นได้นะฮะ มี roof rail ให้ไฟท้ายเป็นเลนแดงขาวแต่ส่วนใหญ่เป็นแดงนะฮะจะมีแถบแนวสีขาวนิดเดียวไฟ LED เรืองแสงการปิดเปิดฝาท้ายนะฮะเป็นระบบไฟฟ้า ครับเปิดเองอัตโนมัติครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มี การแฮนด์ฟรีนะฮะเป็นไฟฟ้าเฉยๆนะครับ ก่อนจะดูภายในนะครับอยากจะคุยถึงเรื่องระบบช่วงล่างนิดหนึ่งนะครับตัว HS นี่เหมือนกับยกเอาแพลตฟอร์มของ GS มาใช้ทั้งหมดนะครับ นับแต่รูปแบบของระบบช่วงล่างหน้าหลังนะครับซึ่งจะมี subframe เป็นหลักนะฮะทั้งหน้าหลังให้ตัวปีกนกมาเกาะยึดนะครับหน้าตาของปีกนกตัว strut สปริงทั้งหลายใกล้เคียง GS นะฮะเรียกว่าเหมือนกับ GS เพียงแต่ว่าขนาดและก็ค่าความหนืดของตัว strut กับสปริง จะต่างกันเล็กน้อยนะครับนอกจากนั้นตัว GS ที่นำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยจะเป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับสำหรับ HS คราวนี้จะมีแค่ขับเคลื่อนล้อหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ล้อที่เมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับจะให้มาขนาด 18 นิ้วนะครับ เหมือนกับ GS ครับ ภายในห้องโดยสารนะครับตัว HS นี่ถูกปรับ นะฮะให้ดูหรูกว่า GS พอสมควรทีเดียวของ GS เนี่ยแผงคอนโซลนะฮะแผงแดชบอร์ดทั้งหมดเนี่ยของ GS จะเป็นพลาสติกดำใน HS นี่ ส่วนบนจะเป็นยูริเทนนะครับความนุ่มนะฮะสัมผัสนุ่มนวลกว่านะครับมีลายตะเข็บนะครับเลียนแบบเหมือนว่าหุ้มหนังนะครับขณะที่การหุ้มหนังจริงๆนะฮะจะอยู่ที่นี่ครับนะฮะส่วนบนของกระบังที่คลุมจอหน้าปัดนะครับแล้วก็ในส่วนกลางของคอนโซลนะฮะแนวสีแดงนี่จะเป็นหุ้มหนังแท้สีแดงนะครับหน้ากากช่องแอร์คู่กลางนะฮะเป็นทรงยาวนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะฮะที่ใช้งานบ่อยเป็นลักษณะของ piano key นะครับคันเกียร์ ทรงสปอร์ตมีช่องที่เป็น shift lock มาแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีให้ครับนะฮะไม่สามารถกดหรือก็ทำอะไรเกี่ยวกับ shift lock ได้นะฮะปลดไม่ได้นะครับ pattern ของแนวเกียร์นะฮะก็เป็น PRND ปกตินะครับพอเราดึงเอียงเข้ามาฝั่งขวานะครับก็จะเป็นเรื่องของโหมดสปอร์ตดันขึ้นบวกดันลงลบสองฝั่งนะฮะจะมีแผงสวิตช์อยู่ด้านซ้ายนี่จะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายนะครับส่วนด้านขวาจะมีไฟฉุกเฉินต้องทำความคุ้นเคยนิดหนึ่งเพราะว่าปุ่มฉุกเฉินนี่เราจะถนัดอยู่แถวนี้นะฮะแถวบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มีสวิตช์เรียกโหมดต่างๆของตัวรถนะฮะในการตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ของกล้อง360องศานะครับนอกจากนั้นก็มีแป้นเบรกมือนะครับแป้นเบรกจอดนี่ครับนะฮะแล้วก็สวิตช์ HDC การรักษาความเร็วให้ลอยตัวจากที่สูงนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มปิดระบบ Auto Start Stop ถ้ารำคาญพวงมาลัยเป็น D shape ครับนะฮะทรง D shape จับถนัดกระชับมือมีแป้น Paddle Shift มาให้นะครับ ซ้ายลบขวาบวกซึ่ง แป้นนี่จะทำงานนะฮะต่อเมื่อเราดึงคันเกียร์มาทางขวามาอยู่ในตำแหน่ง S ถึงจะสั่งบวกลบได้ จะมีปุ่ม Super Sport มาให้ ปุ่ม Super Sport นี่ก็คือโหมดสปอร์ตนะฮะ แบบที่ไม่ต้องไปแตะคันเกียร์นะฮะใช้แตะตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น Super Sport ก็คือในการเปลี่ยนจังหวะเกียร์นะฮะลากรอบให้สูงกว่า โหมดธรรมดานิดหนึ่งนะฮะส่วนมากก็อยู่ประมาณ500 รอบนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเผื่อใครไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้สังเกตจริงๆ จะไม่ทราบนะฮะว่ารถคันนี้มี Cruise Control นะครับ เพราะตำแหน่งของ Cruise Control เนี่ย ก้านซ้ายมันบังพอดีนะฮะ Cruise Control อยู่นี่ครับ <laughs> นะครับ Cruise Control จะอยู่ใต้ สวิตช์ควบคุมฝั่งซ้ายนะครับนะตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ สามารถตั้งระยะ ห่างของระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะฮะตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับพวงมาลัยค่อนข้างเบา แล้วก็ถึงแม้ใช้ความเร็วสูงก็ไม่หนักแรง ในส่วนของเบาะนั่งตัวคนขับจะให้ปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ส่วนเบาะฝั่งซ้ายนะฮะจะเป็นแค่แบบ 4 ทิศทาง แล้วก็ทั้ง 2 ตัวจะมี side airbag มาด้วย จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับ การเปิด ซันรูฟสะดวกครับฮะสวิตช์เปิดง่ายครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของกระจกทั้ง 4 บาน ก็จะให้แบบ automatic นะครับ เบาะตอนที่ 2 ยังแบ่ง 60-40 เหมือนกับ GS นะครับ แต่ว่า GS เนี่ยตำแหน่ง 40 จะอยู่ทางฝั่งซ้าย รุ่น HS นี่ตำแหน่ง 40 จะอยู่ฝั่งขวา เบาะยังเอนได้เล็กน้อย จากตำแหน่งปกติยังเอนได้อีกนิดนึงนะครับ ในเบาะหลังนะครับ ยังคงสามารถดึงพนักส่วนกลางลงมาเป็นเท้าแขนได้นะครับ แล้วก็ผลนี้จะมีมากขึ้น นะฮะนอกจากว่าที่ เสียบเครื่องดื่ม2ที่แล้วนะครับ ยังจะมีกล่องใส่ อะไรเล็กน้อยนะฮะด้านท้ายสุดของห้องสัมภาระนะครับ ได้เตรียม แผงบังตา มาให้นะฮะยกออกได้นะครับ ที่แผ่นพื้นยกขึ้นมาจะเป็นกระบะ พลาสติกนะครับ สามารถที่จะวางของเปียกเก็บของเปียกได้นะฮะ กั้นช่องเป็น2ส่วนนะครับ แล้วเมื่อยกกระบะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นยางอะไหล่นะฮะแบบคอมแพคในส่วนของจอใหญ่ นะครับ จอเครื่องเสียงเนี่ย ก็จะรวมหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของข้อมูลเครื่องเสียงนะฮะการตั้งค่านู่นนี่นี่นั่นต่างๆรวมทั้ง Navigator ซึ่งเป็นของ TomTom นะครับขณะที่ในส่วนของจอหน้าปัดนะฮะ ก็จะเป็น TFT แบบที่ นิยมกันในสมัยนี้นะครับดูค่อนข้างง่ายครับนะฮะตัว จอหน้าปัด ขอส่งท้ายนิดความสามารถของตัวรถจากเครื่องยนต์ตัว GS รุ่นแรกเป็น 2,000 cc Turbo นะครับตัวนี้เป็น 1,500 cc Turbo นะครับ ให้พลังไม่ยิ่งหย่อนกว่า 2,000 Turbo สักเท่าไหร่นะครับคือเครื่องเล็กลงมานิดนึงเพื่อผลในเรื่องของมลภาวะความสามารถที่ทำได้อัตราเร่งแบบ quarter mile 16.82 วิครับ ดีทีเดียวถือว่าเป็นอัตราเร่งที่เข้าระดับในปัจจุบันนะครับ ขณะที่เรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองนะครับในเมืองเนี่ยนะฮะตัวเลข ไม่ค่อยดีนักนะฮะ 6.44 กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้ความเร็วเดินทางนะฮะ 90 กม.ต่อชั่วโมงนะฮะรักษาความเร็วให้อยู่ที่ระดับ 90 กม.ต่อชั่วโมงแล้วก็พยายามไม่เปลี่ยนเกียร์นะฮะไหลไปเรื่อยๆใช้ cruise control นะครับสามารถทำได้ถึง 14.56 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นอัตราที่แม้จะไม่หรูหรามากนักแต่ก็เป็นอัตรากลางๆที่รถยนต์ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในระดับนี้ครับสำหรับข้อมูลการวิเคราะห์เจาะลึกและรายละเอียดทั้งหลายทั้งมวล นะครับสามารถติดตามได้ในนักเลงรถกระบะฉบับที่364ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ซึ่งนิตยสารจะวางตลาดตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2563